นี่ครับผม ความจนไม่มีในหมู่คนที่ขยันนะพี่น้อง 1,700 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม มาพบกับช่อง Thomaskhuns in Italy นะครับ ช่องที่สิแชร์เกือบทุกเรื่องราวในต่างแดนนะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็คละเคล้ากันไปนะครับผม ส่วนมากก็บ่ค่อยมีสาระปานใดนะครับ แต่ก็อยากที่แชร์ อยากที่เฮ็ดให้หลายๆท่านได้มารับประสบการณ์ชีวิต หรือว่าวิถีชีวิตของคนไทยในอิตาลี หรือว่าคนไทยในเมืองนอกนะครับผม มื้อนี้ก็ผมได้โอกาสได้ฤกษ์นะครับ ที่สิมาเปิดกระปุกออมสินนะพี่น้อง ซึ่งเงินในนี้ก็เป็นเงินที่บ่าวขุนกับแม่บ้านขายผักฟันสิงโตนะครับ ซึ่งเป็นผักที่ขายในปี 2022 นี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาเปิดว่ามันสิได้หลายปานใดนะครับ แต่ก็คลิปนี้ก็บ่ได้เอามาโชว์นะครับ แค่อยากที่แชร์ให้หลายๆคนที่ท้อในการเฮ็ดงานนะครับผม ได้มีพลัง แล้วก็บ่อยากให้คิดว่างานนั่นเป็นงานที่บ่มีเกียรติ งานนี้เป็นงานที่บ่มีเกียรติ เป็นงานที่ต้อยต่ำนะครับผม งานทุกงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหมดนะพี่น้อง นอกจากว่าเฮาสิคิดไปเองนะครับ ว่างานนั้นมันสิบ่มีเกียรติบ่มีศักดิ์ศรีนะครับ เช่น งานที่บ่าวขุนเก็บกะเฮ็ดนี่ก็เป็นงานที่เก็บผักขายนะครับผม ตากแดดหน้าดำแล้วก็มือเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะครับผม ก็บ่ได้ซีเรียสนะครับผม ก็อยากจะบอกพี่น้องว่างานทุกงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ นอกจากสิไปฆ่าไปปล้นเขานี่ บ่อยากให้เฮ็ดแน่นอนครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมาเปิดกันเลยครับว่าบ่าวขุนจะได้หลายปานใดครับปีนี้ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ นี่บ่าวขุนก็เอาเครื่องมือมาพร้อมนะครับผม การที่เปิดกระปุกออมสินนี่เป็นงานที่บ่าวขุนมักนะครับผม แล้วก็เป็นงานที่บ่าวขุนถนัดที่สุดนะ เพราะว่ารอยของแม่บ้านเปิดเกือบทุกๆปีนะครับผม แม่บ้านก็จนขี้คร้านซื้อมาใส่นะครับผม โอเคครับผม นำมาเบิ่งกันเลยว่าบ่าวขุนสิได้เท่าใดครับปีนี้ หลายคนก็สงสัยว่าบ่าวขุนคือมาเปิดอยู่นี่นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็ทั้งยากลูกแล้วก็ทั้งหลานนะครับผม ก็วุ่นวายนะครับ บ่าวขุนออกไปโรงงานก็สองสามมื้อก็เปิดบ่ได้ครับ เพราะว่ามันสถานที่บ่เหมาะสมนะครับ สุดท้ายก็เลยมาลงที่สวนผักบ่าวขุนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับพี่น้องว่าบ่าวขุนจะได้หลายปานใดนะครับ นี่ครับผม แนวเปิดฝากระป๋องนะพี่น้อง เป็นงานที่บ่าวขุนถนัดที่สุดนะครับ ก่อนบ่าวขุนสิเปิดนะครับผม บ่าวขุนก็สิอยากเว้าอยากอธิบายเรื่องราวของที่บ่าวขุนได้เฮ็ด YouTube มานะครับผม ก็บางคนก็จะสังเกตว่าบ่าวขุนคนติดตามน้อยนะครับ แล้วก็วิวก็บ่หลายนะครับ ก็อยากจะบอกว่าบ่าวขุนก็บ่ค่อยมีเวลาศึกษาปานใดนะครับผม แล้วก็บ่ได้ซีเรียสในการเฮ็ดคลิปปานใดนะครับ สิได้น้อยได้หลายก็ คือปีแรกบ่าวขุนก็เครียดนะครับ แต่ว่าปีที่สองมาก็บ่าวขุนก็ธรรมดานะครับ คืออยากแชร์ประสบการณ์เรื่องราวนะครับผม ที่บ่าวขุนได้อยู่เมืองนอก หรือว่าอยู่อิตาลีให้หลายๆคนได้เบิ่งกันนะครับผม แล้วก็เรื่องที่คนที่เบิ่งหลายเบิ่งน้อย หรือว่าคนติดตามนี่ บ่าวขุนก็เลิกซีเรียสไปตั้งแต่ปีแรกนะครับผม ก็บ่แตกต่างนะครับ การที่เฮ็ด YouTube หรือว่าการที่เราซื้อเลขนะครับ ถ้าเราซื้อถืก โชคดีเราก็ได้ หรือว่าการเฮ็ด YouTube นี่ ถ้า YouTube เพิ่นบ่ดันให้ เฮาก็สิบ่มีคนติดตาม เฮาก็สิบ่มียอดวิวนะพี่น้อง เพราะว่าบางคนนี่เฮ็ดคลิปดีนะครับ แต่ว่าพี่ยูเพิ่นบ่ดันให้นะครับ ก็คนติดตามบ่หลาย แล้วก็ยอดวิวก็บ่หลายนะครับ บางคนที่พี่ YouTube เพิ่นดันให้นะครับ ถึงแม้ว่าคลิปเพิ่นก็สิบ่ดีปานใด แต่ว่าก็ยอดวิวเพิ่นสิสูง แล้วก็คนติดตามมันก็สิหลายนะครับผม อันนี้ก็บ่แตกต่างกับการซื้อเลขนะครับผม อันนี้ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่บางคนก็ที่เฮ็ดมาพร้อมบ่าวขุนก็เลิกไปหลายคนนะ เพราะว่ามันก็เสียเวลานะ ถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเฮ็ดนี่ก็สิยากแน่ แล้วก็เวลายอดวิวยอดคนติดตามบ่หลายก็สิเสียกำลังใจนะ เพราะว่าการเฮ็ด YouTube นี่ กว่าเฮาสิมาถ่าย กว่าสิมาตัดต่อนะครับ แล้วก็มาตอบคอมเมนต์ ตอบคำถามนี่ ต้องใช้เวลานะผม บางคนก็สิบ่รู้นะครับผม อันนี้ก็เว้าให้ฟังนะครับ การระบาย เป็นการระบายไปพร้อมนะครับผม แต่ก่อนนี่บ่าวขุนซีเรียสนะครับ ยอดติดตามบ่มี ยอดวิวก็บ่หลายนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็สบายๆนะครับ 100 200 หรือว่า 50 60 บ่าวขุนก็พอใจแล้วผมในการเฮ็ดคลิปนะครับผม แล้วก็เวลาบ่าวขุนก็บ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าบ่าวขุนก็เฮ็ดงานประจำนะครับพี่น้อง แล้วก็ช่วงใดที่บ่าวขุนมีเวลา บ่าวขุนก็สิไปถ่าย แล้วก็สิมาตัดต่อ ก็ต้องใช้เวลา 2-3 มื้อนะครับผม แล้วก็มันมีครอบครัวก็สิยากแหน่จักหน่อยครับ มีลูกมีเต้าก็ธรรมดานะครับ คนที่มีภาระมันก็สิยากแหน่ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาในการลงคลิปนะครับผม แต่ก็ช่วงใดที่มีเวลาบ่าวขุนก็สิมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม โอเคครับ บ่าวขุนก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าบ่าวขุนจะได้หลายปานใด บางคนที่เพิ่นย่างผ่านสวนบ่าวขุน เมื่อที่ว่าบ่าวขุนเฮ็ดอิหยังอยู่ผู้เดียวนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เต็มกระปุกเลยนะครับ เดี๋ยวมานับกันครับว่าบ่าวขุนจะได้หลายปานใดนะครับผม สุดยอดเลยครับ อันนี้เป็นเงินที่แม่บ้านเพิ่นหยอดนะครับผม บ่าวขุนก็บ่ได้แตะต้องหยังนะครับ เพราะว่าบ่าวขุนหาแล้วก็ใส่เข่งขายอย่างเดียวนะครับผม ส่วนแม่บ้านมันก็รับเงินแล้วก็หยอดในกระปุกนี่นะครับผม นี่ครับผม โอ้โห จนเต็มนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนสิมานับนะครับว่าไว้เลยก็ โอ้ย หลายครับ นี่ครับผม อันนี้บ่แม่นการเตรียมไว้นะครับผม อันนี้คือเงินขายผักได้อีหลีนะครับผม นี่ครับ 100 แบงค์ยี่นะครับ 200 แล้วนะครับ 300 ครับ อันนี้แบงค์ร้อยนะครับพี่น้อง 100 ยูโรนะครับ นี่ก็เป็นการขาย 3 เดือนนะครับผม ที่หาช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็แม่บ้านมันก็จะหาช่วงวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ประมาณนี้ครับ ถ้าเรามีเวลาก็จะไปหากับพี่สาวนะครับผม โอเคครับ นับต่อครับ 50 นะครับ ได้เท่าใดละ ลืมแล้ว 300 400 นะครับ 500 นะครับ 600 นะครับ โอ้ 600 600 ยูโรพี่น้อง 600 ยูโรแล้วนะครับ ระแวงพี่น้อง 700 แล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบงค์ย่อยนะครับผม แบงค์ย่อยแล้วก็จะแบงค์ใหญ่พร้อมนะครับ 700 800 นะครับ 900 นะครับ 1,000 ครับ 1,000 ยูโรพี่น้อง 1,000 ยูโรนี่ก็ตี เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 36 บาทนะครับผม 1 ยูโรเท่ากับ 36ก็ประมาณ 36,000 นะครับพี่น้อง 1,000 แล้วนะครับ 1,100 นะครับ รุ่นครับพี่น้อง รุ่น 1,100 1,200 นะครับ 1,300 นะครับ 1,400 นะครับผม หาใบ50บ่มีครับ 1,400 1,500 นะครับ 1,500 30 50 70 80 90 100 เปิดกระป๋องไปกะระแวงครับพี่น้อง ย่านคนมา นี่ครับผม 100 เป็น 1,600 นะครับ 20 นี่แบงค์ 5 ยูโรนะพี่น้อง 25 60 85 85 95 100 พอดีครับ 1,700 ยูโรนะพี่น้อง นี่ครับผม เปิดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นเงินที่บ่าวขุนกับแม่บ้าน ไปเก็บผักขายนะครับผม แล้วก็อยากที่มาแชร์ให้พี่น้องที่กำลังแบบว่าท้อแท้กับชีวิตนะครับผม ที่เฮ็ดงานแล้วก็บ่อยากให้เลือกงานนะพี่น้อง งานใดที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับ เพราะว่างานทุกงานมันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหมดนะครับผม ถึงแม้บางครั้งเฮาเฮ็ดก็สิบ่รวย แต่ว่าบ่าวขุนคิดว่าสิบ่จนแน่นอนนะครับผม ถ้าเฮายังสู้กับงานนะครับผม บ่ขี้เกียจ บ่ไปลักเล็กขโมยน้อยผู้ใดนะครับผม โอเคครับผม นี่ก็เป็นเงินที่บ่าวขุนกับแม่บ้านนะครับผม หามาได้นะครับ ปี 2022 นะครับผม 1,700 ยูโรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็บ่รู้ว่าแม่บ้านลาวเอาไปใช้บ่ ก็คงสิบ่ใช้นะ เพราะว่าบ่าวขุนก็บอกว่า ถ้าได้มาก็เอาเก็บไว้ซะก่อนนะ เพราะว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะผม นี่ก็เป็นคลิปที่บ่าวขุนอยากสิเฮ็ด แล้วก็ตอนแรกก็อยากเปิดกระปุกนะครับผม แต่ว่าก็รอเฮ็ดวิดีโอ แต่ก็บ่ค่อยมีเวลา ก็บ่รู้ว่ายากอีหยังนะพี่น้อง ก็ส่วนที่ได้เปิดก็จนว่ามามื้อนี้ก็จั่งมีเวลาได้เปิดนะครับผม โอเคครับผม นี่ก็มาเติมกำลังใจให้คนที่ท้อถอยนะครับ ให้เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ บ่ต้องไปอายว่าเฮาเฮ็ดงานต้อยต่ำหรือว่างานแบบว่าติดดินคล้ายๆกับบ่าวขุนนะครับ หาผักขายนะพี่น้อง ถึงแม้ว่าบ่รวยแต่ว่าเฮาก็บ่จนนะพี่น้อง โอเคครับ มื้อนี้ก็โม้มาพอสมควรนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผม จั่งใดก็คอมเมนต์ติชมเข้ามาใต้คลิปบ่าวขุนนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวขุนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ